สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ มีคนบางคนไม่ต้องพูดเยอะ แต่กลับไม่มีใครกล้าเอาเปรียบ ไม่ใช่เพราะเขาน่ากลัว แต่เพราะเขารู้จิตวิทยา ข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ฟังให้ดี นี่คือพลังเงียบที่ทำให้ใครก็ไม่กล้าข้ามเส้น จิตวิทยาข้อแรกคือ คุณต้องมีกรอบ กรอบไม่ใช่สิ่งที่คุณใช้ไปตีใคร แต่เป็นสิ่งที่คุณตั้งไว้เพื่อปกป้องตัวเอง คนที่มีกรอบชัด จะไม่ใช่คนที่ใครก็ชวนไปทำอะไรมั่วซั่ว ไม่ใช่คนที่ยอมทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ปลอมๆ พวกเขาไม่ได้หยิ่ง แต่พวกเขารู้ว่าโลกนี้มีเส้นบางๆ ที่ถ้าปล่อยให้ใครข้าม วันหนึ่งคุณจะไม่มีที่ยืนในชีวิตตัวเอง การวางกรอบเริ่มจากคำง่ายๆว่า ไม่ แต่คำว่าไม่นั้นต้องมาพร้อมกับภาวะ น้ำเสียง สายตา ท่าที ทั้งหมดต้องไปในทางเดียวกัน จนอีกฝ่ายรู้สึกได้ว่า ถ้าข้ามเส้นนี้ไป เขาจะเสียคุณไปจริงๆ จำไว้ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ยอมทุกอย่าง แต่โลกจะเคารพคนที่ยืนหยัดได้ แม้จะอยู่คนเดียวก็ตาม อยากให้คนเคารพ อย่าเริ่มจากการทำให้เขาชอบ แต่ให้เริ่มจากการทำให้เขารู้ว่า คุณไม่ใช่ของเล่นใคร อย่ากลัวที่จะวางกรอบ คนที่กลัวคุณเสียใจจะเคารพมัน คนที่กล้าเหยียบมันก็ไม่คู่ควรกับชีวิตคุณอยู่ดี จิตวิทยาข้อนี้ไม่ได้ทำให้คุณน่ากลัว แต่มันจะทำให้คุณน่าเกรงใจ จนใครก็ไม่กล้าเอาเปรียบ บางคนเข้าใจผิด คิดว่าการเป็นคนนิ่งคือการยอม คิดว่าการเงียบคืออ่อนแอ แต่ในจิตวิทยา ความเงียบไม่ใช่ความแพ้ มันคือการควบคุมเกมอย่างสุขุม คนที่ใจนิ่งไม่ได้แปลว่าไม่มีอารมณ์ แต่เขาคือคนที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการตัดสินใจ การจะทำให้ใครไม่กล้าเอาเปรียบคุณ มันไม่ได้เริ่มที่การขึ้นเสียง แต่มันเริ่มที่การรู้คุณค่าของตัวเอง คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน จะยอมทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครทิ้ง จะลดตัวเองเพื่อรักษาคนที่ไม่เคยเห็นคุณในระดับเดียวกัน แต่คนที่รู้ว่าตัวเองมีค่า จะไม่ต่อรองกับใครเพื่อขอความรัก เขาจะเลือกอยู่กับคนที่ให้เกียรติ ไม่ใช่แค่คนที่ให้เวลา เพราะเวลานั้นซื้อได้ แต่เกียรติต้องมาด้วยความเคารพ ถ้าคุณไม่ยืนหยัดที่จะเคารพตัวเองก่อน ก็อย่าหวังว่าใครจะเคารพคุณจริงๆ โลกนี้จะมองคุณตามแบบที่คุณมองตัวเอง คุณยอมง่ายแค่ไหน คุณยืดหยุ่นเกินไปแค่ไหน คุณให้อภัยผิดคนกี่ครั้ง ทั้งหมดนั้นสะท้อนว่าคุณให้คุณค่าอะไรกับตัวเอง คนบางคนเขาไม่เอาเปรียบคุณ เพราะเขากลัวคุณ แต่เขาไม่กล้าเอาเปรียบคุณ เพราะเขารู้สึกได้ว่า คุณไม่ใช่คนที่จะทนความไม่ยุติธรรม คุณอาจพูดน้อย แต่เขาอ่านออกจากสายตา คุณอาจไม่ต้องโต้เถียง แต่ท่าทีของคุณบอกชัดว่าคุณเอาจริง นี่แหละ จิตวิทยาของคนที่อยู่เหนือเกม เขาไม่ต้องควบคุมใคร แต่เขาควบคุมขอบเขตของตัวเอง และนั่นแหละ คือเส้นที่ไม่มีใครกล้าเหยียบ อยากให้ใครเคารพ อย่าใช้คำพูด ใช้จริตที่สง่างาม ใช้ภาวะของคนที่อยู่เหนือการยอมแพ้ เมื่อคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับอะไร โลกนี้จะเริ่มจัดสรรสิ่งเหล่านั้นให้คุณ และคนบางคนจะเริ่มกลัวที่จะเสียคุณไป
คนที่ไม่โดนเอาเปรียบ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด ไม่ใช่เพราะเขารวยที่สุด แต่เพราะเขามีจิตวิทยาในการวางตัว จนไม่มีใครกล้าทดสอบขีดจำกัดของเขา 1. เขาไม่รีบเปิดไพ่ คนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้ รีบเปิดใจ รีบบอกทุกอย่าง รีบทำดี จนอีกฝ่ายเห็นหมดแล้วว่า คุณมีอะไรจะเสียบ้าง แต่คนที่เข้าใจจิตวิทยา เขาจะเปิดทีละน้อย ให้ฝ่ายตรงข้ามต้องใช้เวลาในการเข้าถึง และนั่นแหละคืออำนาจที่ทำให้คนไม่กล้าล้ำเส้น 2. เขารู้จักเงียบตอนที่คนอื่นรีบพูด เวลาอยู่ในสถานการณ์ที่เริ่มไม่แฟร์ คนทั่วไปจะรีบเถียง รีบอธิบาย รีบแสดงความไม่พอใจ แต่คนที่อยู่เหนือเกม เขาจะนิ่งก่อน ฟังให้ครบ สังเกตน้ำเสียง ดูจังหวะการพูด ฟังคำที่ไม่พูดมากกว่าคำที่พูดออกมา เพราะการเงียบคือการเปิดพื้นที่ให้ความจริงหลุดออกมาเอง และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะพูด คำพูดของเขาจะคมกว่าเสียงโวยวายพันคำ 3. เขาไม่กลัวที่จะเสียคน แต่เขากลัวที่จะเสียศักดิ์ศรีของตัวเอง หลายคนยอมให้คนเอาเปรียบ เพราะกลัวว่าเขาจะไป เพราะกลัวจะอยู่คนเดียว แต่คนที่แข็งแกร่งในจิตใจ เขารู้ว่าอยู่คนเดียวแบบมีศักดิ์ศรี ดีกว่าอยู่กับใคร แล้วต้องฝืนตัวตนไปทุกวัน ถ้าคุณต้องยอมเพื่อให้ใครอยู่ เขาไม่ได้อยู่เพราะรักคุณ เขาอยู่เพราะคุณยอมให้เขาได้เปรียบ และถ้าความสัมพันธ์มันต้องสร้างบนความไม่เท่าเทียม มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ แต่มันคือการเอาเปรียบโดยสมัครใจ 4. เขาไม่เล่นบทเหยื่อ ไม่มีการโพสต์เศร้า ไม่มีการคร่ำครวญ ไม่มีการอ้อนขอความสงสาร เพราะเขารู้ว่าคนที่ชอบเอาเปรียบมักเลือกเหยื่อจากคนที่อยากได้การยอมรับ เขาไม่ต้องให้ใครมายอมรับ เพราะเขายอมรับตัวเองได้ตั้งแต่ต้น และนี่แหละคือเหตุผลที่ไม่มีใครกล้าเล่นเกมกับเขา เขาไม่ได้ร้าย แต่เขาไม่เปิดช่องให้ใครร้ายกับเขาได้ง่าย ๆ จิตวิทยาที่ทำให้ใครก็ไม่กล้าเอาเปรียบคุณ มันไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่มันอยู่ที่ท่าที พลังเงียบ และการมีเส้นที่ชัดเจน ยิ่งคุณมีวินัยในตัวเอง ยิ่งคุณรู้ว่าอะไรที่คุณจะไม่ยอม คนรอบข้างจะค่อยๆ ปรับวิธีปฏิบัติต่อคุณ แม้คุณจะไม่พูดอะไรเลยก็ตาม คนที่เคารพตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ต้องกลัวใครเอาเปรียบ เพราะคนอื่นจะรู้เองว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาจะกล้าลองของ คนที่โดนเอาเปรียบง่าย ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขายังไม่กล้ารับบทเป็นคนที่กล้าวางขอบเขต ลองคิดดูดีๆ เวลาคุณไม่พอใจอะไรบางอย่าง แต่คุณยังยิ้ม ยังพยักหน้า ยังเก็บไว้ในใจ คุณอาจจะคิดว่าคุณใจกว้าง แต่ในสายตาคนอื่น คุณกำลังบอกว่าคุณยอมได้อีก นี่คือจิตวิทยาที่โหดร้าย แต่จริงมาก เพราะทุกครั้งที่คุณเงียบ ทุกครั้งที่คุณถอย ทุกครั้งที่คุณยอม โดยไม่มีคำว่าพอ คุณไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้จักขอบคุณ แต่คุณกำลังฝึกให้เขาเคยชินกับการได้เปรียบคุณ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความไม่เคารพ จิตใจของมนุษย์มีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง คือเมื่อเขาได้อะไรโดยง่าย เขาจะลดมูลค่าของสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัว คุณยอมง่าย เขาจะไม่เห็นว่าคุณใจดี เขาจะเห็นว่าคุณไม่มีพลังพอจะปกป้องตัวเอง และคุณรู้ไหมว่า คนแบบไหนจะดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่ยอมโดยไม่พูดอะไร คนที่ปากบอกไม่เป็นไร แต่น้ำตาตกในทุกคน ฟังให้ดีนะ จิตวิทยาที่แท้จริงของคนที่น่าเกรงใจ ไม่ใช่คนดุ ไม่ใช่คนเสียงดัง ไม่ใช่คนชี้หน้าด่าคนอื่น แต่คือคนที่มีพลังบางอย่าง ที่คุณรู้สึกได้ว่าถ้าล้ำเส้นเขา คุณจะเสียเขาไปจริงๆ ข้อที่ 1 ให้ช้าถอยเร็ว อย่าเพิ่งให้ใจเร็ว อย่าเพิ่งช่วยเหลือทุกคนทันที ให้เขาพิสูจน์ก่อนว่าเขาไม่ใช่แค่คนผ่านมา แล้วจะหายไปหลังได้สิ่งที่ต้องการ และเมื่อคุณรู้ว่าเขาไม่ให้เกียรติ ถอยให้เร็ว ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องร้องขอ แค่หายไป นี่คือพลังของคนที่มีราคาบุคลิกภาพ ข้อที่ 2 กล้าสบตา กล้าบอกว่าไม่โอเค
คนที่สบตาขณะพูด คนที่ไม่ยิ้มเวลาถูกล้ำเส้น คือคนที่ส่งพลังให้รู้ว่า เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อให้ใครข่มเหง การสบตาคือภาษาร่างกายที่ตรงที่สุด มันไม่มีคำโกหก มันไม่มีการเสแสร้ง
ข้อที่ 3 ไม่รีบอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่เข้าใจ เพราะคนที่เข้าใจคุณจริง ไม่ต้องอธิบายมาก และคนที่ไม่เคยให้ค่า ต่อให้คุณอธิบายเป็นชั่วโมง เขาก็ไม่ฟังอยู่ดี ข้อที่ 4 รักษาคำพูด รักษาระยะ อย่าพูดเล่นเรื่องใหญ่ อย่าหัวเราะกลบความเจ็บ และอย่าให้คนอื่นเข้ามาสนิท โดยที่เขายังไม่เคย รับผิดชอบความใกล้ชิดนั้น คุณไม่จำเป็นต้องไล่คนออกจากชีวิต แค่วางตัวให้เขารู้ว่า ถ้าอยากอยู่ต่อ เขาต้องรู้จักให้เกียรติคุณก่อน นี่คือจิตวิทยาที่ไม่ได้ทำให้คุณดูแข็งกร้าว แต่มันทำให้คุณไม่ง่ายสำหรับใครจะเล่นเกมด้วย อยากมีพลัง ไม่ต้องไปชนะคนอื่น แต่ให้ชนะใจตัวเอง ให้รู้ว่าเราจะไม่ยอมให้ใครลดคุณค่าของเราอีกต่อไป เมื่อคุณกล้าชัดเจนกับขอบเขตของตัวเอง โลกจะเริ่มเปลี่ยนวิธีที่ปฏิบัติกับคุณ และบางคนจะเริ่มกลัวที่จะเสียคุณไป คุณรู้ไหมว่า คนบางคนไม่กล้าเอาเปรียบคุณ ไม่ใช่เพราะคุณดูน่ากลัว แต่เพราะคุณดูไม่ใช่เหยื่อ ในทางจิตวิทยา คนที่ชอบเอาเปรียบมักมีเซนส์ไว พวกเขาสัมผัสได้จากภาษากายที่ลังเล สายตาที่อ่อนแรง คำพูดที่มักลงท้ายว่า ไม่เป็นไร และนั่นแหละคือสิ่งที่คนเอาเปรียบมองหา แต่เมื่อคุณฝึกตัวเองให้มั่นคงภายใน ฝึกให้ใจคุณมีกระดูกสันหลัง ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ นั่นคือวันที่ไม่มีใครกล้ากดคุณไว้ข้างล่าง จิตวิทยาเชิงลึกทำอย่างไรให้คุณไม่ใช่เหยื่อ 1. เปลี่ยนวิธีใช้คำพูด คำพูดของคุณคือตัวกำหนดว่า คุณพร้อมจะถูกล้ำเส้นหรือไม่ ลองเปลี่ยนจาก ก็ได้ ทื่อๆเป็น ขอคิดดูก่อน ไม่เป็นไรหรอก เป็น ฉันไม่โอเคกับแบบนี้ คุณไม่ต้องตะคอก ไม่ต้องทำร้ายใคร แต่คุณต้องกล้าเป็นคนตรงกับสิ่งที่คุณไม่โอเค นั่นไม่ใช่ความใจร้าย แต่มันคือการเคารพตัวเอง 2. แสดงออกว่าคุณมีสิทธิเลือก คนส่วนใหญ่โดนเอาเปรียบ เพราะทำตัวเหมือนไม่มีทางเลือก จำไว้ คนที่ดูไม่มีทางเลือก มักถูกเลือกให้เป็นเหยื่อเสมอ จงแสดงออกให้รู้ว่า คุณอยู่ตรงนี้ เพราะคุณเลือกจะอยู่ ไม่ใช่เพราะจำเป็นต้องอยู่ แค่เปลี่ยนพลังตรงนี้ ทางน้ำเสียง ท่าที และการเจรจาจะเปลี่ยนไปหมด 3. เงียบแบบมีอำนาจ
คนที่พูดทุกเรื่องมักถูกอ่านง่าย และคนที่ถูกอ่านง่าย มักถูกวางหมากใส่โดยไม่รู้ตัว แต่คนที่เงียบยังมีชั้นเชิง เขาไม่ได้แค่ไม่พูด แต่เขาไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นวางกับดักทางอารมณ์ใส่เขา เขาไม่พูดมาก แต่ทุกคำที่พูดมีน้ำหนัก จนใครคิดจะล้ำเส้น ต้องชั่งใจก่อนว่า คุ้มไหมถ้าจะเสียเขาไป นี่คือพลังที่คนเข้มแข็งจริง ๆ ใช้ โดยไม่ต้องอวด โดยไม่ต้องแสดง แต่ทำให้ใครก็รู้สึกได้ทันทีว่า เขาไม่ใช่เหยื่อ สิ่งที่คุณต้องมี ไม่ใช่การแสดงว่าเข้มแข็ง แต่คือแก่นภายในที่ไม่มีใครทำให้คุณหวั่นไหวได้ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณจะไม่ยอมอะไร และคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ขอร้องให้ใครรัก เพราะคนที่รักตัวเองได้ จะไม่ต้องวิ่งไล่ให้ใครมารัก นี่คือจิตวิทยาที่ไม่ต้องใช้เสียงดัง ไม่ต้องยกตัวเองเหนือใคร แค่เพียง กล้ายืนอยู่ตรงที่ตัวเองควรอยู่ และปกป้องคุณค่าของตัวเองอย่างไม่สั่นไหว เพราะคนที่ไม่กล้าเอาเปรียบคุณ เขาไม่ได้กลัวคุณหรอก เขากลัวเสียคุณมากกว่า
คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบเขาได้ คือคนที่มีพลังบางอย่างอยู่รอบตัวเขา ไม่ใช่พลังภายนอก ไม่ใช่ยศ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่กล้ามเนื้อ แต่คือพลังที่อยู่ในจิตใจ พลังที่บอกว่า ฉันไม่ใช่คนที่จะถูกรุกล้ำโดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาในภาษากายที่ทำให้ใครก็ไม่กล้าเล่นกับคุณ 1. การเคลื่อนไหวที่มั่นคง คนที่ใจไม่นิ่ง ร่างกายจะบอกก่อนเสมอ เดินเร็วเกินไป หล่นเกินไป พูดเร็วเกินไป หัวเราะกลบเกินไป แต่คนที่มีพลังภายในจริง เขาจะเดินช้าแต่มั่นคง เขาจะไม่รีบตอบ เขาจะไม่ลุกลี้ลุกลน และนั่นคือพลังที่สะกดสภาพแวดล้อมโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย 2. การสบตาแบบนิ่งไม่สั่น ในโลกนี้มีเพียงสองสายตา สายตาที่ขอร้องให้ยอมรับ กับสายตาที่บอกว่าฉันไม่ขอร้อง คนที่รู้คุณค่าตัวเอง ไม่ใช้สายตาเพื่ออ้อนวอน แต่ใช้มันเพื่อปักหมุดตัวตนลงในทุกพื้นที่ที่เขาอยู่ ถ้าคุณเคยเจอใครสักคนที่เพียงแค่เงียบแล้วมองคุณด้วยความนิ่ง โดยไม่ต้องพูดอะไร คุณจะรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่คนที่ควรล้ำเส้น 3. พลังของคำตอบสั้นที่เฉียบ คนอ่อนแอมักพูดยืดยาว เพราะกลัวว่าจะโดนเข้าใจผิด เพราะอยากให้คนชอบ แต่คนที่รู้ว่าตัวเองมีพลัง จะตอบสั้น จะเลือกคำ และจะไม่พูดเพื่อเอาใจ แต่จะพูดเพื่อวางเงื่อนไขให้โลกเข้าใจเขา
ประโยคง่ายๆ อย่าง ผมไม่โอเคนะครับ ไม่สะดวกครับ ขอผ่านดีกว่า ฟังดูธรรมดา แต่ถ้าออกมาจากคนที่ภายในมั่นคง มันกลายเป็นประโยคที่ทรงพลังทันที เบื้องหลังจิตวิทยา ทำไมพลังเงียบถึงน่ากลัวกว่าคำพูด เพราะในเชิงจิตใต้สำนึก มนุษย์กลัวสิ่งที่อ่านไม่ออก คุณอาจจะตะโกนเสียงดัง แต่คนฟังรู้ว่า คุณแค่โกรธ เขาจะไม่กลัว แต่ถ้าคุณเงียบ มองตรง ขยับตัวนิ่ง ไม่หวั่น ไม่โต้ ไม่รีบอธิบาย คนฟังจะเริ่มคาดเดาไม่ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเกรงใจ และการเคารพอย่างเงียบๆ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้าย ไม่ต้องกลายเป็นคนแข็ง ไม่ต้องทำร้ายใครก่อน แต่คุณต้องเป็นคนที่ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเหยียบหัวใจคุณ แล้วเดินออกไปเฉยๆได้อีกต่อไป นั่นแหละ จิตวิทยาที่แท้จริงของคนที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบ ในวงสังคม ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดจะได้เปรียบเสมอไป แต่คือคนที่วางตัวได้ถูกจังหวะ คนที่ไม่พูดทุกอย่าง แต่รู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ และควรเงียบตอนไหน จิตวิทยาเบื้องหลังคนที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบ เขาไม่ได้เกิดมาน่ากลัว เขาแค่คิดเป็น เขาไม่ได้พยายามเป็นนักล่า แต่เขาไม่ยอมเป็นเหยื่อ ข้อ 1 เขาวิเคราะห์เกมก่อนเข้าวง ก่อนที่เขาจะเข้าห้อง เขาอ่านคนทั้งห้อง ก่อนที่เขาจะพูด เขาอ่านสถานการณ์ คนแบบนี้ไม่ได้พูดเยอะ เพราะเขากำลังประเมินว่า ใครคือตัวจริง ใครคือนักแสดง ใครอ่อนแอแต่ชอบข่มคนอื่น และเขาจะวางตำแหน่งตัวเองไว้ในจุดที่ไม่มีใครลากเขาลงได้ ข้อ 2 เขาเลือกเผชิญหน้าเฉพาะตอนที่ต้องชนะ คนบางคนเสียพลัง เพราะอยากเอาชนะทุกการทะเลาะ แต่คนที่ฉลาดจะไม่ใช้พลังกับเกมที่ไม่มีรางวัล เขาเลือกจะพูด เฉพาะเมื่อพูดแล้วเปลี่ยนเกมได้ ถ้าพูดแล้วไม่มีประโยชน์ เขาจะเงียบ แต่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาเปิดปากเมื่อไหร่ จะไม่มีใครกล้าขัด ข้อ 3 เขามีออร่าแบบผู้คุมขอบเขต คนแบบนี้ไม่ขอร้องให้คนอื่นเคารพ แต่เขากำหนดขอบเขตให้เห็นตั้งแต่วันแรก เขาจะไม่ยอมให้ใครเล่นมุกล้ำเส้น จะไม่ปล่อยผ่านคำดูถูกที่ถูกแกล้งว่าล้อเล่น จะไม่หัวเราะในมุกที่กดเขาไว้ด้านล่าง ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอารมณ์ขัน แต่เพราะเขารู้ว่า ถ้าคุณยอมให้เขาหัวเราะใส่คุณในวันแรก คุณจะไม่มีวันควบคุมเกมในวันหลัง คนที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบ มักไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่ดูเหมือนพร้อมจะตัดขาด โดยไม่ต้องขู่อะไรเลย เพราะทุกคนสัมผัสได้ว่า เขาไม่ได้กลัวจะอยู่คนเดียว เขากลัวแค่อยู่กับคนที่ทำลายตัวตนของเขา จิตวิทยาผู้คุมเกมไม่ใช่การข่มคนอื่น แต่คือการไม่เปิดช่องให้ใครเข้ามาล้มคุณ แม้แต่ครึ่งก้าว เขาจะไม่บอกทุกอย่าง เขาจะไม่เปิดใจง่าย แต่เขาจะรับฟังทุกคน และดูว่าควรจัดวางใครไว้ตรงไหนในชีวิต เพราะคนที่รู้จักจัดตำแหน่งให้คน จะไม่มีวันโดนคนอื่นมาจัดตำแหน่งให้เขา การที่คนไม่กล้าเอาเปรียบคุณ ไม่ใช่เพราะคุณทำตัวน่ากลัว แต่เพราะคุณรู้ว่าคุณ
และไม่มีใคร ควรมีอำนาจในการทำลายความมั่นคงในใจคุณได้อีกต่อไป นี่แหละ จิตวิทยาของผู้คุมเกม สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดุดัน ไม่ต้องยกเสียง ไม่ต้องอวดแกร่ง ไม่ต้องเป็นใครที่คุณไม่ใช่ แต่คุณต้องกล้ากลับมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอีกครั้ง กล้าเงียบในเวลาที่คนอื่นเสียงดัง กล้าขัดในเวลาที่ทุกคนเห็นด้วย กล้าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เคยให้คุณค่าอะไรกับคุณเลย คนที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบ ไม่ใช่คนที่มีพลังที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอ จนไม่ยอมลดตัวเอง เพื่อให้ใครมารัก เพื่อให้ใครมาชอบ หรือเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเขาจำไว้ คุณไม่ต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่คุณต้องเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครลบตัวตนของคุณไปทีละนิด อย่าหวังให้ใครมามองเห็นคุณค่า ถ้าคุณยังไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เพราะในท้ายที่สุด โลกภายนอกจะสะท้อนภาพในใจคุณกลับมาเสมอ ถ้าคุณเห็นว่าตัวเองคู่ควรกับการเคารพ คนอื่นก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะเคารพคุณด้วย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนแข็งแกร่งในสายตาใคร ขอแค่คุณไม่ยอมอ่อนแอกับตัวเองอีกต่อไป และนั่นแหละ คือจิตวิทยาที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบคุณอีกต่อไป ถ้าคุณชอบเสียงนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามไว้ เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ในทุกๆวัน